เป็นรางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่งนะครับ
ปลาช่อนนะครับ จะได้โล่ของ อาแอดนะครับ คุณนฤทธิ์นะครับผม
คุณนฤทธิ์ครับ
1.625 นะครับ ตัวนี้ใหญ่จริงนะครับใหญ่จริง
ครับผมตัวนี้ใหญ่จริงยินดีด้วยครับ
ใหญ่จริงครับ แล้วเดินตีด้วยนะครับเขาบอกนะครับ street สุดๆครับ เขาบอกว่าเดินประมาณ7 กิโล ครับ <laughs> เดินไปประมาณ7 กิโล อันนี้ต้องยอมนะครับ พลังแกสูงมากนะฮะ
So easy to end up with problems, always standing there wearing thin. No, we got a lot of things in common, but I never let somebody in. I got nothing to say, like I'm running for miles. Oh, I'm the one to blame. If you stay around, I will let you down. I've been counting down the days till you figure out I will let you down.